ชื่อบาสนะครับ นายสราวุฒิสิมเทพจรัสสกุล มาจากอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
มาเวทีเราเราจะจำลองลิเก
ฉากแรกพบกับพระมเหสีและพระราชา เอ่อขอโทษพระราชาถ้าลำขนาดนี้มึงไปเป็นพระเอกแทนมันเลยครับ ไม่ต้องหล่อ
ลิเก ลิเกไง
ไม่ต้องหล่อมากเป็นพระราชาเป็นพ่อแล้ว
ได้ได้ได้ภายในตำหนักต่อ ต่อต่อต่อ ตอนนี้
เออรับหน่อยสิ จะลำบ้างจะลำบ้าง รับนิดนึง
ปิดปิดให้มันออกไปด้วยนะ
อ๋อเออไม่ได้ลำมานานไง
ต่อนะต่อนะ
อ่ะอืม
ภายในตำหนักตตอนนี้
ภายใน มาเอมีอ๋ออ๋อ มาเออี
เอาแล้วทำไมเสียงเป็นอย่างนี้อ่ะ
อะอะหมูมี่
อ๋อส่วนพระราชาก็
ติดอ่าง
ติดติดอ่าง
ติดติดอ่าง
อ๋อ เวลาร้องร้องเนี่ยมันถ้ามันติดอ่างแล้วต้องต้องตบถึงจะหาย
ตบ
อ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรบกวนให้นะ
จ้ะ
ภายในตำหนัก ตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ตบให้เย็น
ต่อต่อต่อ
มาเออีอ๋ออ่อน
พระราชาครับ
หะไทยระทึก นึก สะท้อนนะ
ลูกเอ้ยอันอ่อนโอ้ยเอื
โอ้
อน
อันนี้ดีหน่อยไม่มีสี
ลูกชายจะจรคล้อยเคลื่อนอ่าเดี๋ยวแปลให้นี่นี่
ขอให้เคลื่อนไหม
อ๋อเก่งอังเลยอ่ะอ๋อ
เก่งไหมเออ
อ๋ออูอี
อ่ะอ่ะอ่ะใช่ป๋าหูดี
หูดี ต่อไปพบกับพระเอกบาสสอนศิลป์
นี่ผมก็ โอเค ฟังพ่อเอชัยยา
ปะ
โดยไม่ประมาณ เรานี้
ปะ
เสียงพ่อ เรียกหา มาทันที ฟังคำ
เดี๋ยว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 มึงเอาไปเล่นที่บ้านไหม
ต่อเลยครับพระเอก
ฟังคำบ่งชี้ เชื่อเชื่อน เมื่อพ่อเรียก เข้ามาพบ ผมก็ ไม่รบ ลางเลือน
แตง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 อ่ะต่อไปโจ๊กร้อง
ฉันเป็นสมุน ของพระเอก
โจ๊กเขาจะเป็นงี้โจ๊กเขาจะตลก
อ๋อเล่นเสียง
เออ
ใครนะใครนะ
จันทโคลบ
จันตะ
เขาเป็นจันทโคลบเหรอ
ใช่
เขาเป็นนะพระเอกในจันนะ ตะโคลบ มาตามดูแล พ่อหนุ่มน้อย แค่นี้
แล้วพ่อคุยกับลูกเลย
เอาพระจันทร์ตะโคลบลูกพ่อ นี่มันก็ได้เวลาเวลาแล้วที่หนูเนี่ยจะต้องลาพ่อและลาพวกเราเนี่ยไปเรียนวิชายังสำนักของพระอาจารย์ทิสาปาโมก จันทโคลบไปร่ำเรียนครั้งนี้แม่มึงมีอะไรจะสั่งเสียลูกบอกซะสิ
แม่เป็นห่วงลูกมากเลยอ่ะลูกต้องเดินเติมไอ้มุกของพระเจ้าตา
เสด็จพ่อพุทธเจ้าค่ะ เสด็จแม่พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย ช่วยแปลให้ด้วย
เดี๋ยวลูกต้องเอาป่าไปเจอสิงสาราสัตว์ไปเจอหมี เออลูกต้องหวังตัวนะลูกนะ
อ่ะพ่ออวยพรให้ลูกไปเรียนร่ำเรียนวิชา
ไปดีมาดีนะลูกนะแล้วก็ไปตั้งใจร่ำเรียนเอาวิชาความรู้กลับมาพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองของเรานะลูกนะ นี่ไอ้ ดาวฮาว
ครับผม
ติดตามลูกข้าไปแล้วดู
ชื่ออะไรนะ
ดาวฮาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาวฮาวนี่มึงคิดสดๆโอเค
ดาวฮาวดูแลลูกเราให้ดีนะอย่าให้พระจันทร์โคลบเนี่ยต้องมีแผลแม้แต่เลือดตกยางออกกลับมานะ
ได้พะยะครับ
ได้พะยะค่ะ
ผมเป็นผู้ชาย
เจ้ากระหม่อมทูลลาพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขลูกรัก
นี่เจ้าของคณะเล่าเรื่องหน่อยสิเจ้าของคณะ
ในขณะที่จันทโคลบได้เดินเข้าไปในป่าก็ได้เจอพระเจ้าตา
แล้วพระเจ้าตา
พระเจ้าตาครับพระเจ้าตาพระเจ้าตาเฮ้ยทีมงานไม่เตรียมพระเจ้าตามาเลยเหรอวะ
เออเออพระเจ้าตามาเลยพระเจ้าตามาเลย
พระเจ้าตา
เออ
แม่ วิกนี้มันเล่นกันง่ายดีไว้
อ้าวจันทโคลบลูก เจ้าสองคนก็ได้ริมล่ำเรียนวิชากับอาจารย์มาจนปีกล้าขาแข็ง
ครับพระเจ้าตา
วันนี้ พระเจ้าตาก็จะให้
เป็นอะไร
มึงเป็นอะไร มีสิทธิ์ด้วยกันสองคนเอาเรื่องเอางานเอาการเอาฐานก็ไอ้จันทโคลบนี่แหละหมาไม่ก็มึงนี่แหละ วันนี้พระเจ้าตาจะให้กลับบ้านกลับเมืองตาก็จะมอบ
พระจิ้มจุ่ม
พระจิ้มจุ่มเป็นหม้อ แต่ ไอ้จันทโคลบ
ครับตา
อย่าเอาไปเปิดกลางทางให้ถึงบ้านเมืองก่อนแล้วค่อยเปิดนะลูกนะ
อ๋อ ทำไมถึงเปิดกลางทางไม่ได้ครับ
ก็อย่าเอาไปเปิดกลางทางมันจะเกิดอาเพศ
ถ้าไม่ให้เปิดกลางทางผมเปิดตรงนี้เลยได้ไหม
ก็เรื่องของมึง
แหมกำลังสนุกเลย ถ้าอยากเห็นนางโมราแฝดต้องรอชมช่วงหน้า